ผ่านมา บ่ลืมมานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฟังหันบ่มี เง หัวใจ เป็นจังไดนาทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว คนโสดจ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันมองหาได้เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาตอนหัวใจแตกขาดปิดตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เปรี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื้อได้บ่ ว่าจื้อได้บ่ ว่าจื้อได้บ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื้อได้บ่ เป็นจังไดเนาะอย่าถือโดนไหลเด้อ มันสิบ่แซ่ วันนี้ผู้สาวหมอลำบ่ค่อยสบายปานใดเด้อพี่น้องนะคะ เป็นจังไดนาทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันมองหาได้เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาตอนหัวใจแตกขาดปิดตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียว โอ้ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันพบหาได้เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาตอนหัวใจโพดโพดออกพิษตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่ ถามเจ้าของเอาเด้อนี่เด้อ ว่าชื่อได้บ่ ว่าชื่อได้บ่ ว่าชื่อ ของเจ้าของคนเดียว บ่จือบ่คอยสิบอกแม่คอยไปไหมเอาเพื่อนเด้อ จะแม่นเฮ็ดเป็นเนาะ อันนี้บ่ไปอะไรบ่ไปไหมดอกอันนี้ แล้วสิหาใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆขอบคุณไอ้ไส้ โอ้ยหอมมาเช้ากับสิหอมยามคืนเนาะ ถ้าบอกแม่ไปไหมนี่สิยากอยู่เด้ จ๋า
หน่อยเดียวนั่นแหละเขาบอกอยู่
ได้ค่ะบังเอิญมันได้เนาะ จะเป็นถือกันค่ะเนาะ
ก็เปิดช่องยูทูบ
มาเกาเล่นสงกรานต์ตะไว้เถอะนี้นะก็ได้เนาะใส่เสียงได้หลับเลย เดี๋ยวจัดให้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตมาปรึกษากับอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะจ้า อาจารย์ว่าไอ้ล่ำกับเสียหอมตรงกันนี่เหมือนคืนตีนี่กันอย่าง มีเมียหรอป้า มีเมียบ่ เป็นตาใส่งานอยู่ในรอบรุ่นนี้เนาะ อันรุ่นนี้นี่บอกยากยากรุ่นนี้ แต่คือต้องไปนำเขาพ่อ ยาวก็ตี โอ้ย เอาหมอนกับสาดอยู่บ่ ปลาหมึกเอาเนื้อพยานแล้วนอกก้อนฉันนี่ อันรุ่นนี้เมียกับมาหึงมาเป็นตะลิตูนค่ะ หึงเล่าเนี่ยเด้อ เห็นว่าเราเป็นจังซี่เราก็อยากให้หึงอยู่นี่ เอาเราเนาะหัวมวนเนาะนะคะเชิญที่รักแห่งที่มานมาลำสู่พี่น้องชาวบ้านนาคูพี่น้องเจ้าจังหวัดกาฬสินธุ์สุขุมสมบูรณ์วันนี้ขอบคุณให้ใจให้ใจขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านขอบคุณนะคะพี่น้องชาวบ้านนาคูพี่น้องชาวตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์สุขุมสุขคนเอายกที่แรกแห่งที่มานบ่ขอความบ่ขอไก่เนาะพี่น้องขออนุญาตเฮ็ดตามเฮ็ดกีดตามห้องจัก5 นาที10 นาที